กลับมาอีกครั้งกับงานประจำปีหนองบุญมาก ขอเชิญชวนเที่ยวงานเฟื่องฟ้างาม และของดีอำเภอหนองบุญมาก ครั้งที่ สาม ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน ถึง สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายในงานมีกิจกรรมการประกวดจัดสวนเฟื่องฟ้า ประกวดธิดาเฟื่องฟ้า วาดภาพ ทำบายสี แข่งทำส้มตำ ผัดหมี่ พร้อมคอนเสิร์ต และกิจกรรมอีกมากมาย
ในปีนี้ก็อยากขอเชิญชวนนะครับทุกท่านพี่น้องที่ได้รับการประชาสัมพันธ์นะครับวันที่ สิบเจ็ดเนี่ยจะมีริ้วขบวนนะครับ ของทั้งเก้าตำบลแล้วก็องค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับแห่จากโรงเรียนประสงค์นะครับ มาที่อำเภอหนองมากเรานะครับในสนามในระหว่างนี้ก็มีการแข่งขันกีฬานะครับวอลเลย์บอลเฟื่องฟ้านะครับแล้วก็มีฟุตซอลนะครับลูกหลานนะได้มีการออกกำลังกายมีการ ห่างไกลจากยาเสพติดนะครับผู้นำต่างๆก็มาร่วมด้วยช่วยกันนะครับขอเรียนเชิญนะครับ
ปีนี้เทศบาลตำบลแหลมทองครับได้รับมอบหมายให้ดำเนินการจัดการประกวด ธิดาเฟื่องฟ้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ
ขอเชิญชวนพี่น้องชาวอำเภอหนองมากเข้าร่วมประกวดการจัดแข่งขันกระเช้าของดีอำเภอหนองมากในวันที่ที่หนึ่งมีเงินรางวัลและมีประกาศเกียรติคุณให้กับผู้เข้าร่วมแข่งขันทุกคนครับ
ตำบลหนองไม้ไผ่ได้รับมอบหมายให้ประกวดพานบายสี ในงานนะคะก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะมาเที่ยวมาชม
องค์การบริหารส่วนตำบลหนองบุญนาค ประชาสัมพันธ์ถึงเด็กและเยาวชนที่มีความสนใจในการที่จะเข้าร่วมประกวดวาดภาพส่งใบสมัคร ได้ที่องค์การบริหารส่วนตำบลหนองบุญนาคอำเภอหนองบุญมากจังหวัดนครราชสีมา
องค์การบริหารส่วนตำบลหนองตะไก้นะครับของเราได้รับผิดชอบในส่วนของ การจัดประกวด ส้มตำลีลานะครับก็ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอ หนองบุญมาก มาร่วมสมัครนะครับสถานที่รับสมัครคือองค์การบริหารส่วนตำบลหนองตะไก้ นะครับแล้วก็ดูในเว็บไซต์ของอบตนะครับ
ทางตำบลสารพีก็ได้รับหน้าที่ เป็นผู้จัดการเรื่องผัดหมี่โคราชนะคะเชิญชวนพี่น้องของเรามาสมัครผัดหมี่กันเยอะๆนะคะชื่อสโลแกนของเรานะคะสารพีผัดหมี่เฮฮาแซ่บเวอร์ค่ะเพราะงั้นในงานนี้จะต้องมีผัดหมี่ที่แสนอร่อยแล้วก็สนุกเฮฮาตามสโลแกนนะคะ
ซึ่งในงานเฟื่องฟ้าปีนี้ ทางตำบลบ้านใหม่ได้รับมอบหมาย ให้เป็นผู้เป็นตัวแทนในการจัดประกวดเฟื่องฟ้า มีการประกวดสวนเฟื่องฟ้าภายในบริเวณงานเพราะฉะนั้นเชิญชวนพ่อแม่พี่น้อง ที่ผ่านไปผ่านมาหรือพี่น้องทางใกล้เคียง ได้เข้ามาร่วมชมงานเพื่อเป็นกำลังใจแก่ชาวสวน
ปีนี้พวกเราจัดสรรมานะครับงานนี้โดยเฉพาะนะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมเองในนามขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมานะครับภายใต้การนำของนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาท่านนายกหน่อยจนดาราวังสิบกิจโกศลนะครับพวกเรามีความตั้งใจนะครับอยากให้งานเฟื่องฟ้า เป็นงานประเพณีของอำเภอหนองบุญมากเป็นของดีของอำเภอหนองบุญมากนะครับเพราะนั้นจึงร่วมกับทางท้องที่ท้องถิ่นร่วมกับส่วนราชการร่วมกับทางท่านนายอำเภอนะครับ ได้จัดกิจกรรมจัดงานปีนี้ให้ยิ่งใหญ่กว่าทุกปีนะครับก็จะเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวและเป็นการที่จะกระตุ้น เศรษฐกิจของอำเภอหนองบุญมากให้ดีขึ้นครับ
ณ ลานหน้าอำเภอหนองบุญมาก จังหวัดนครราชสีมา แล้วพบกันในงานประจำปีเฟื่องฟ้างามและของดีอำเภอหนองบุญมาก ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน ถึง สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
เที่ยวทั้งที ต้องมาดูของดีอำเภอหนองบุญมากเย้